สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตรังจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดตรัง เป็นไปตามเป้าหมาย นโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป็นการจัดการศึกษาที่บูรณาการความรู้ และทักษะจากการศึกษาที่ผู้เรียนมีอยู่ หรือได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมการศึกษานอกโรงเรียน โดยมีรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยใช้ชุมชนเป็นฐานในการพัฒนาการเรียนรู้ และทุนทางสังคม เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน บูรณาการความรู้และทักษะการดำรงชีวิต เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ นำไปสู่สังคมที่เข้มแข็ง มีความเอื้ออาทรต่อกัน และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน เป้าหมายสาธารณะ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป็นการจัดการศึกษาที่มุ่งใช้กระบวนการการศึกษา เป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคมและชุมชนให้มีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง มีความเอื้ออาทร มีคุณธรรม จริยธรรม สืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญา ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกำหนดทิศทางการพัฒนาสังคมและชุมชน ตามแนวทางในระบอบประชาธิปไตย โดยจัดกิจกรรม 5 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านเศรษฐกิจ เช่น กิจกรรมพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนเพื่อการพึ่งพาตนเอง 2. ด้านการเมือง เช่น กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย 3. ด้านสังคม เช่น กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน 4. ด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การอนุรักษ์พลังงาน 5. ด้านศิลปวัฒนธรรม เช่น การส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมและเป็นฐานในการพัฒนาการเรียนรู้ เป็นทุนทางสังคมและเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคมและชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตามวิถีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ตลอดจนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยดำเนินกิจกรรมดังตัวอย่างต่อไปนี้ ด้านสิ่งแวดล้อม โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ด้านสังคม โครงการจิตอาสาพระราชทาน ด้านการเมือง โครงการรณรงค์ส่งเสริมประชาธิปไตย สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและสังคมได้อย่างเต็มศักยภาพ ได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน